ไปช่วงคริสต์มาส ใส่ดอกไม้สักหน่อยหนึ่ง คริสต์มาสฮะ Jingle bell Jingle bell มาคริสต์มาสเราต้องเลี้ยง ไก่ด้วยอะไรฮะ ออกมา นี่ไง โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ๋อ เอาไปถือว่าเป็นเค้กกันแล้วกันนะ เป็นไงอร่อยไหม อย่าไปเลี้ยงนะฮะไก่อะนะครับ ไม่ใช่ว่าฟังคนอื่นเขาบอกว่า แนะนำมาให้เลี้ยงไก่2ตัวก็จะเลี้ยงแค่2ตัว ถ้า สามารถเลี้ยงได้มากกว่า2ตัวก็เลี้ยงไปดิแต่ถ้าไม่มีความสามารถที่จะเลี้ยงแค่1ตัวก็ไม่ควร เลี้ยงก็ไม่ต้องเลี้ยงไงนะฮะ เป็นแค่คำแนะนำแต่บางทีเราไม่จำเป็นจะต้อง คือเราต้องคิดเองนะว่ามันเหมาะหรือเปล่าหรือควรจะเลี้ยงไหมก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้หมดไงฮะตีประเด็นไป เขาให้เลี้ยงแนะนำให้เลี้ยงก็ไม่ได้บังคับนะฮะ คนเรามีวิจารณญาณนะครับ ซึ่งถามว่าที่ผมเลี้ยงมาเนี่ย แล้วเราควรเลี้ยงไหมนะฮะ ก็ไม่ต้องเลี้ยงนะถ้าไม่ว่างนะครับ ผมก็เลี้ยงมันเป็นสัตว์เลี้ยงเลี้ยงเอามันขัน นะฮะ เป็นภาระนะฮะ ถ้าจะเลี้ยงอ่ะ แต่ว่าคุณต้องศึกษา หาความรู้ หรือว่ารู้วิธีว่า เลี้ยงยังไงให้เป็นภาระน้อยที่สุดแล้วก็ได้ผลกำไรจากมันครับ เช่นไข่เช่นเนื้ออย่างเงี้ยนะครับ ไปบ๊ายบาย
JAMESCOM Channel
Merry Christmas เย้ของขวัญปีใหม่ฮะ 400 บาท 400 บาทซื้อแค่100 เดียวพอ <laughs> กับบิ๊กซี เฮ้ยเด็ก ทั้งทุกคนนะครับ มากับลูก ลูกใครไม่รู้ โอเคโอเคเอาเป็นว่า ปีหน้านะฮะ ปีหน้านะฮะ ขออย่าให้มีเผด็จการ หมายถึง ประชาธิปไตยฮะ ประชาธิปไตยต้องมาก่อน ไปกับผมครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เดี๋ยวไปคุยกันในไลน์ต่อนะในไลน์ต่อ โอเค